You're listening to KS Podcast อัปเดตข้อมูลหุ้น วิเคราะห์ครบทุกสถานการณ์เศรษฐกิจและการลงทุน เพื่อให้คุณลงทุนอย่างมีความสุข กสิกร Securities the Happiness Investment
โอเคมากันต่อครับที่คุณมดครับในเรื่องของตัว sector healthcare กันบ้างครับหลังจากที่ประกันสังคมปรับเพิ่มค่ารักษาให้เป็นยังไงบ้างครับ
สวัสดีค่ะ ก็สวัสดีเปรม สวัสดีวานะคะ แล้วก็นักลงทุนทุกท่านนะคะ ก็วันนี้คงมาอัปเดตนะเกี่ยวกับ sector โรงพยาบาลนะในประเด็นที่ทางสำนักงานประกันสังคมนะคะ มีการปรับเพิ่มอัตราค่าบริการขึ้นนะคะ ก็เมื่อวานนี้นะคะทางบอร์ดประกันสังคมหรือว่า SSO เนี่ย มีมตินะคะที่จะปรับ อัตราค่าบริการที่เป็นแบบเหมาจ่ายนะคะหรือว่าภาษาอังกฤษเนี่ยเราใช้คำว่า fixed capitation นะคะอันนี้จะปรับขึ้นเป็น 1,808 บาทต่อหัวต่อปีนะคะก็เพิ่มขึ้น 10% จากเรทปัจจุบันนะคะ ส่วนอัตราอื่นเนี่ยไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงนะคะอัตราใหม่เนี่ยจะมีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ 1 พฤษภาคมเป็นต้นไปนะคะ เราก็มีการปรับเพิ่มประมาณการกำไรนะคะของ RJH นะ CHG แล้วก็ BCH เนี่ยขึ้นประมาณ 4-9% นะคะใน ปี 66 ถึง 68 นะคะโดยเป็นการปรับเพิ่มสมมุติฐานรายได้SSO ขึ้นนะคะโดยที่ เราไม่ได้มีการปรับเพิ่ม cost หรือว่า SG&A นะคะ Target ใหม่เนี่ยนะคะก็จะถูกปรับขึ้นเป็น 4-6% นะคะสำหรับ RJH ก็จะอยู่ที่ 29.9 บาทนะคะ CHG อยู่ที่ 4 บาท 4 สตางค์แล้วก็ BCH อยู่ที่ 24 บาท 70 สตางค์นะคะโดยถ้าเกิดเทียบกับราคาปิดเมื่อวานเนี่ยก็ถือว่าเรตติ้งไม่ได้เปลี่ยนนะคะก็ยัง maintain neutral สำหรับ RJH และ CHG นะคะส่วน BCH เนี่ยยังเป็น outperform นะคะ
อืม
ก็ถ้าเกิดเราดูราคาหุ้นของโรงพยาบาล SSO หลักๆนะคะเมื่อวานนี้เนี่ยก็ปรับตัวขึ้นประมาณ 1% นะคะเกิดทุกตัวนะคะก็แต่ว่าถ้าเราเทียบกับไอ้ target price ที่เราปรับขึ้นเนี่ย 4-10% เนี่ยเรามองว่า มันดูน้อยกว่านะมันคือราคาขึ้นน้อยกว่าไอ้ upside ที่เราทำนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้เรามองว่ามันน่าจะสะท้อนว่าตลาดเนี่ย ได้มีการ factor in เรื่องนี้ไปบางส่วนแล้วนะซึ่งจริงๆก็ต้องบอกว่า ประเด็นเรื่องของการปรับเรทเนี่ย มันมีการพูดถึงหรือว่ามีการ speculate เก็งกำไรกันมา พักหนึ่งแล้วนะคะเพราะฉะนั้นก็เข้าใจได้ว่า ราคา น่าจะมีการสะท้อนปัจจัยบวกตรงนี้ไปบ้างแล้วนะคะทีนี้ถ้าในบรรดาโรงพยาบาล SSO ทั้งหมดเนี่ยเราก็จะชอบตัว BCH มากที่สุดนะคะเพราะว่า เป็นตัวที่ถือว่า มีโครงสร้างรายได้ที่ค่อนข้างกระจายหรือว่า diversify นะแล้วก็ไม่ได้อยู่ในCAPEX cycle ใหม่นะคะแต่ว่า top pick สำหรับ sector เนี่ยยังเป็นตัว BDMS อยู่นะคะก็คงมีสรุปประมาณนี้ค่ะ
ครับ โอเคเอ๊ะเห็นเมื่อวานราคา BCH เพิ่มขึ้นมาอย่างที่พี่มดบอกอะครับแล้วตรงนี้เนี่ยจะยังไปต่อได้ไหมครับ
ค่ะ ก็จริงๆเนี่ยถ้าเราดู
เพราะพี่มดเป็นให้ outperform
ค่ะ ยังดูถ้าดูในเชิงของ potential return นะคะก็ต้องบอกว่า BCH ก็ ยังเป็นระดับราคาที่น่าสนใจนะคะ ด้วย target price ใหม่เนี่ย return ของBCH จะอยู่ประมาณ 16% นะคะก็คือยังต่ำกว่า
อืม
ราคาเป้าหมายอยู่พอสมควรนะคะขณะที่ของ CHG อยู่ประมาณสักเกือบๆ 10% แล้วก็ RJH อยู่ที่ประมาณ 3% นะคะเพราะฉะนั้น ถ้ามองในเชิงของ return เนี่ย BCH ก็ยังดูเด่นสุดนะคะเพราะว่าเรามองว่า นอกจากปัจจัยในเรื่องของอัตราค่าบริการ SSO ที่ปรับขึ้นแล้วเนี่ยเราคิดว่า key factor นะคะที่จะผลักดัน ราคาหุ้นของโรงพยาบาล SSO เนี่ยก็จะเป็นเรื่องของ operation หรือ performance นะคะการฟื้นตัวของรายได้ที่ไม่ใช่โควิดในปีนี้นะคะก็จะเป็นตัวผลักดันหลักซึ่งเราคิดว่าBCH เนี่ยมี เขาเรียกว่าโครงสร้างรายได้ที่อาจจะดู diversify กว่านะคะไม่ได้อยู่ในช่วงของการลงทุน ใหม่ๆเยอะนะคะเพราะฉะนั้นโอกาสในการฟื้นตัวอัตราการฟื้นตัวเนี่ยเรามองว่ามันน่าจะมีโอกาสทำได้ดีกว่าเพื่อนๆที่เป็นโรงพยาบาล SSO อื่นค่ะ
โอเควันนี้ขอบคุณคุณมดมากเลยครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
เดี๋ยวรบกวนพี่เปรมดูกราฟ2อันนะครับ BCH กับ CHG ให้หน่อยครับ ที่มี upside 16% กับ 10% จากราคาเป้าหมายเป็นไงครับ
โอเคได้ครับนั่นก็เป็นช้อยแรกเราเลือกตัวของจุฬารัตน์ก่อนแล้วกันนะครับก็ภาพของเมื่อวานพยายามดีดตัวขึ้นมาค่อนข้างจะแรงครับทั้ง2ตัวเลยบางกอกเชน BCH ก็คล้ายกันแต่ว่าพอขึ้นไปทำไฮระยะสั้นได้ก็เริ่มมีแรง take หรือว่ากดให้ย่อตัวลงมาครับแต่ทรงในตอนนี้ก็โมเมนตัมช่วงสั้นๆอาจจะยังติดนะติดคำว่าติดของผมในตัวของ BCH ก็ติดแถวแนวเส้นกดอยู่แล้วก็ตัวเลสในตอนนี้การเบรกขึ้นมาเมื่อวานราคายังดูแล้วยังไม่ได้ถึงกับลงแรงเสียศูนย์ก็มองแนวรับสัก3.60 บาทถ้ายังย่ำอยู่แถวนี้อยู่มีอยู่หรือว่าเล่นไปเมื่อวานเนี่ยยังขอถือเก็งกำไรสักนิดนึงแล้วกันว่าจะผ่านเส้นกดตรง3.74 บาทได้หรือเปล่าถ้าผ่านไปได้อาจจะมองสัก3.90 บาทนะครับในตัวของจุฬารัตน์ก็ทรงของราคาเมื่อวานดีดตัวขึ้นมาแต่ติดเส้นกดแล้วทำหางยาวลงมาก็แนวสำคัญ3.60 บาทไม่ควรจะต่ำกว่านี้นะถ้าต่ำกว่าภาพจะเป็นสัญญาณที่ดูไม่ดี หลุด3.60 บาทอาจจะเป็นแนว cut loss สำหรับคนเล่นสั้นก็ได้แต่ถ้ายังไม่หลุดลงมาก็ยังคิดว่ายังมีลุ้นอีกสักครั้งหนึ่งนะผ่าน 3.74 เพื่อวิ่งขึ้นไปหาแถวๆ3.90 บาทได้นะครับส่วนตัวของบางกอกเชนก็อย่างที่คุณมดพูดเนาะนอกจากตัวของ SSO แล้วมันมีเรื่องประเด็นตัวอื่นด้วยภาพของตัวบางกอกเชนดูก็คล้ายกับตัวของ CHG แต่ตัวภาพของราคาเมื่อสักครู่ CHG มันติดเส้นกดแล้วเริ่มมีนิ่งลงมาบางกอกเชนขึ้นแรงเหมือนกันนะครับแต่มีหางยาวถอยลงมาแต่ตอนที่ถอยปิดเมื่อวานนี้ยังอยู่เหนือเส้นกดให้เห็นก็ยังมีโอกาสที่จะเป็นการยกตัวหรือขยับขึ้นและถ้ามองแบบเลนใหญ่ๆผ่านเส้นกดแล้วถ้ายังขึ้นไม่ได้ต่อเนี่ยอาจจะมองหวังได้ถึงเรียกว่าแนวสุดๆทางเนี่ยอยู่สัก 23 ถึง 23.20 บาทได้นะครับแล้วก็แน่นอนครับไฮเดิมตรง 22.20 บาทก็เป็นด่านสกัดตัวแรกงั้นดูจากภาพนี้ก็ยังคิดว่าบางกอกเชนมีโอกาสขึ้นไปไฮเก่า
อืม
22.20 บาทหรือไกลกว่านั้นถ้าไปสุดทางแถวขอบบนก็สัก 23.20 บาทแล้วกันส่วนแนวรองรับก็อาจจะใช้โทนสักเส้นค่าเฉลี่ยที่อตัวกันอยู่ 20.5 จนถึง 20.8 เป็นโซนแนวรับของตัวบางกอกเชนหรือ BCH นะครับผมก็เป็น 2 ตัวที่คุณวาถามถึงครับผมฮะ
ครับ โอเคครับ